โอเคค่ะทุกคนก็กราบสวีดัสสวัสดีชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่กับเหมียวอีกเช่นเคยค่ะกับช่องเฮียสองสล็อตซิ่งค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเหมียวแล้วก็เฮียกันด้วยนะ แล้วใครนะที่เป็น FC เฮียใช่ปะก็ฝากไปติดตามน้องเหมียวสล็อตซิ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนกันด้วยนะอ่ะสำหรับวันนี้เหมียวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเฮ้ยยังไม่ได้พากเลยทุกคน คือกูฝากช่องแล้วกูกลับเลยเหรอไม่ได้โดนเฮียด่าเอานะทุกคน <laughs> อ่ะวันนี้นะคะเหมียวก็มาอยู่ในหน้าเกมของ Lucky Neko ค่ะทุกคนหรือว่า เนโกะนำโชคนั่นเองคำเตือนนะคะน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า18ปีนะควรได้รับคำแนะนำนะเหมียวไม่แนะนำให้ใครเล่นหรือว่าทำตามเลยนะทุกคนเนาะอ่ะเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลย อ่ะวันนี้ทุกคนเอาทุนมาคือ200บาท200ใจขออนุญาตเดิน bet ที่ bet 5บาทไปยาวๆเลยไป ไปค่ะทุกคนแล้วพี่ๆคนไหนนะอยากให้น้องเหมียวนะเล่นเกมอะไรในช่องเฮียทุกคนก็คอมเมนต์มาบอกได้นะเดี๋ยวเฮียจะเป็นคนบอกเหมียวเองนะ หรือว่าทุกคนเบื่อเหมียวแล้วไม่อยากให้เหมียวมาก็บอกได้นะ เหมียวก็จะ ไม่มาทุกคนถ้าทุกคนไม่อยากให้เหมียวมานะ อ่ะถ้าใครอยากให้เหมียวมาช่องเฮียบ่อยๆกด1มาถ้าแบบโอ๊ยรำคาญเสียงเหมียวจริงๆรำคาญเหลือเกินมึงไม่ต้องมาแล้วกด2แต่จริงๆก็ไม่รู้นะว่าให้กดอะไรบ้างทุกคนอ่ะถ้าใครแบบรักเหมียวกด1ดีกว่าแต่ถ้าใครแบบว่า รำคาญเงี้ยแบบไม่ค่อยชอบรำคาญชอบน้อย กด2มาแต่นี้จำได้เดี๋ยวจะไปแอบอ่านเม้นเองด้วย อ่ะแล้วให้ทุกคนกด1กันมาเยอะๆนะทุกคนไม่ใช่กด2นี่เหมียวหงายท้องขาชี้เลยทุกคนนะ อ่ะมาค่ะ มาจ้าน้องแมวมาจ้าไหลไปต่อจ้าจ้า มาเด มาเด ไม่เคยขัดก็จัดไปจ้ะวันนี้ว่าจะลดความอ้วนสักหน่อยนะทุกคน จากน้ำหนัก78ทุกคนว่าเหมียวหนักเท่าไหร่ หนัก70แล้วทุกคนจะ80แล้วนะทุกคนนะ วันนี้ว่าจะไปวิ่งซะหน่อย จะแบบไปลดความอ้วนนะแบบจะไปฟิตเนสใช่ไหมเพราะว่าสามีชวนไปวันนี้รักกันเรียกกันสามี อ๋อสามีชวนไปเธอไปออกกำลังกายมั้งเหอะเดี๋ยวเราไปวิ่งเป็นเพื่อนเธอเดี๋ยวเราไปวิ่งเป็นเพื่อนวันนี้เราไปจริงๆวิ่งไปซื้อขนม วิ่งไปซื้อโตเกียววันนี้นัดลุงไว้นะทุกคนแล้วกูจะผอมเมื่อไหร่ เรื่องความผอมขอให้เป็นเรื่องของอนาคตแตกมาแล้ว301 บาทเนาะ วันนี้คือนัดลุงไว้แล้วทุกคนเหมียวบอกว่า วันนี้นะหมูห้ามหมดลูกชิ้นห้ามหมดไส้หวานห้ามหมดเพราะกูกินทุกไส้ ลุงบอกว่าเดี๋ยวประมาณ6 โมงเนี่ย ไปเจอกันได้เลยหน้าเซเว่นได้เลยโหพร้อมบวกเลยไม่ใช่กูจะไปซื้อขนมเขา <laughs> ไปซื้อโตเกียวทุกคนมาจ้า300 บาท300ใจทุกคนเชื่อปะโตเกียวเนี่ยเป็นขนมที่แบบว่า ของโปรดเหมียว มากๆเลยนะทุกคนคือกินตั้งแต่เด็กๆอะทุกคนแล้ว คือเมื่อก่อนอะมันจะมีถุงเล็กๆใช่ปะ ถุงเล็กๆประมาณแบบว่าครึ่งฝ่ามือ ประมาณครึ่งฝ่ามือทุกคน แบบไว้ใส่โตเกียวอันเล็กๆใช่ปะ แล้วกูก็เก็บถุงกระดาษจ้าใครเป็นแบบกูมากกด1มาเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวมันซ้ำกด3มาแล้วกัน ใครเก็บถุงโตเกียวแบบเหมียวมากกด3มา แต่อย่าลืมกด1นะรักเหมียวอ่ะ <laughs> มาดิ โอ้โหปั่นไปแตกไปอร่อยเลยทุกคนคือตอนนี้ใจจิตใจอะไม่ได้อยู่กับเกมแมวนะ จิตใจกูอยู่ข้างล่างแล้วเซเว่น ทุกคนเพราะว่าตอนนี้6:30แล้วเดี๋ยวรู้คุณลุงไปเดี๋ยวคุณลุงไปทุกคน ก็มาลุ้นกันให้หมุนได้ตามเป้านะแล้วจะไปซื้อโตเกียวค่ะ <laughs> ไปค่ะทุกคน มา เอา scatter สเก็ตใจอะยังไงอะยังไงอะยังไงมาอีกแล้วทุกคนเข้าฟรีอีกแล้วคือเมื่อกี้ก็เข้าฟรีใช่ปะคือมัวแต่โม้ทุกคนมัวแต่โม้ไม่ได้มองจอ ไม่ได้มองหน้าจอหน้าใจเลยโม้อย่างเดียว มาค่ะ มา ไปค่ะ มา เออเออ เออเออ มาเดมาเด เออโอ้โห เอาเรื่องกระเบื้องราวเลยทุกคนเอาเรื่องกระเบื้องราวเลยดอกนี้ดอกไหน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 โอ้โห332 บาทเอาเรื่องอยู่นะเออเอาเรื่องอยู่นะเอาไปค่ะ ไม่เคยจัดก็จัดไม่เคยขัดก็จัดไปจ้ะโอ้มาจากคูณ20คูณ20 บาทคูณ20ใจเออไปต่อไม่รอแล้วแม่ไปต่อไม่รอแล้วแม่โอ้โห ทุกคนเนี่ยช่วงเวลาเนี้ย 6:15เกมแมวแตกโคตรดีทุกคนเออ เออ มา420 บาททุกคนทุกคนคิดดูดิเข้าไปเนี่ย คือเหมียวเข้า ฟรีเกมไปเนี่ย แตกรางวัลใหญ่ไม่รู้กี่รอบนะแล้วเหมียวเล่น bet 5 บาทแตกที่300แตกที่400มาจ้ะมาจ้ะ มาจ้าโอ้โหเอาเรื่องเอาราวมะพร้าวแก้ว เอาเรื่องเอาราวมะพร้าวแก้วไม่ไหว เออมาดอกนี้192 บาทเฮ้ยทุกคนแต่แต่ละทีเป็นร้อยเป็นร้อยเป็นร้อยนะเอาดีๆเอาดีๆก่อน มา เออ เอาดิเอาดิรับรางวัลก็ตกกระจายไปดอกนี้1,700 บาทเอออ่ะไปค่ะไปค่ะ มาโหน้องแมวยังคูณต่อยังไม่หยุดยั้งยังคูณต่อไม่หยุดยั้งเอาดีๆเอาดีๆเออเออมาดิไม่เคยขัดก็จัดไปจ้าไม่เคยขัดก็จัดไปจ้าโอ้โหบันเทิงบันเทิงอีกแล้วทีนี้บันเทิงอีกแล้วทีนี้บันเทิงบันเทิงบันใจมาอีก545 บาท เอาดีๆเอาดีๆหมันหมานว่าสาวหมันหมานว่าสาวไปค่ะไปต่อไม่รอแล้วนะไปต่อไม่รอแล้วเออ มาค่ะดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ มา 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 เอาดีๆ bet 5 บาทแตกไปแล้ว2,600เอาดีๆ เออ มา เหมียว อ่ะไปเล่น bet 5 บาทนี่แหละไม่เป็นไร เอา scatter นึกว่าจะเข้า นึกว่าจะเข้านะ scatter scatter ไม่ยอมเข้าสักทีสักใดเลย มา อ่า มา มา เออ มาเด็ไม่เคยขัดจัดไปจ้ะ ไม่เคยขัดก็จัดไปจ้ะ มาจ้าหวานๆเจี๊ยบๆใจใจใดๆไปเลย มา มา ทุกคน ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะ ขออนุญาต stop เราไป bet สูงๆกว่านี้นิดนึง จริงๆ ฉันอยากได้หลักหมื่น จริง อ่ะ มา ลุ้นกันต่อ อ่ะ ขอกดเทอร์โบเทอร์ใจไปด้วย กดเทอร์โบเทอร์ใจไปด้วย มา มาดิ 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 มา bet 50จะแตกหมื่นหรือเปล่านะ ถ้าแตกมันแตกหมื่นแน่ทุกคน รอก่อน รอก่อน เผื่อน้องไม่เข้า มา เชี่ย เอาดีๆ เอาวายเริ่มมา แมวเริ่มมี ยังไง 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 ฟังให้ชัดนะฟังอีกครับ เอาว่าไงล่ะ อ้าว มาแล้ว 5,000 บาท 5,000 ใจทุกคน โอ้โห บันเทิงกันเลยทีนี้ บันเทิงกันเลยทีนี้ เอาแล้ว เอาแล้วทุกคน เอาแล้ว ยังไง ยังไง อย่างนี้ต้องแตกหลักพัน ถ้าสั่นๆอย่างนี้ ถ้าสั่นๆอย่างนี้ โอ้โห มาจ้า 8,300 บาท 300 ใจ เอาเรื่องไปเลยทุกคน เอาขออนุญาตเลิกแล้วกันเนาะทุกคน ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว <laughs> เนาะอ่ะ ใครนะคะจะชื่นชอบคลิปนี้นะคะ เมียวก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเหมียวแล้วก็เฮียสองกันด้วยนะ แล้วใครนะที่เป็น FC เฮียนะคะ ก็ฝากไปติดตามน้องเหมียวสล็อตซิ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เหมียวก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะ ทุนน้อยๆต้องมีสองเท่านั้นสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนกันด้วยจ้า ใครนะคะอยากเห็นเหมียวพากย์แบบว่าเต็มๆนะทุกคน ให้ไปดูที่ช่องเหมียวได้เลย ฝากน้องเหมียวสล็อตซิ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ทุกคนกันด้วยนะ อย่าลืมไปติดตามเหมียวนะ ทุกคน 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 <laughs> แค่นี้แหละ ไปแล้ว ไปถอนก่อน